ต้นฟักทองค่ะ
สวัสดีค่ะคลิปนี้มาชมต้นฟักทองข้างบ้านกันค่ะ
นี่คือ
งอกจากการทิ้งเมล็ดค่ะ เห็นสวยดี มีทั้งใบ ดอก ผลเล็กๆเลยเก็บภาพไว้ดูค่ะ
ที่ตัวข้างใน
งอกเองแต่ต้นสมบูรณ์ใช้ได้เลยค่ะ เห็นดอกเล็กๆหลายดอกเลยค่ะ ใบสีเขียว ใบใหญ่มากเลยค่ะ ส่วนดอกมีสีเหลืองสวยมากค่ะ ดอกฟักทองจะเป็นดอกไม่สมบูรณ์ คือจะมีดอกเกสรตัวผู้ และเกสรตัวเมียแยกออกไปแต่ละดอก โดยดูจากก้านดอกค่ะ ดอกตัวเมียซึ่งมีรังไข่ทำให้ก้านดอกมีขนาดใหญ่กว่า สังเกตที่ฐานของดอก จะมีลูกกลมๆสีเขียวติดอยู่กับดอกค่ะ นี่คือดอกฟักทองตัวเมียค่ะ ซึ่งดอกตัวเมียเท่านั้นที่จะกลายเป็นผลของฟักทองค่ะ ถ้าต้องการให้ฟักทองติดผลเยอะๆ สามารถผสมเกสรฟักทองด้วยมือได้ โดยทำในช่วงเช้าเท่านั้นค่ะ นี่คือลักษณะของดอกฟักทองตัวผู้ค่ะ มีก้านดอกเล็กเรียว จะเห็นว่าเกสรของดอกฟักทองตัวผู้และตัวเมียมีลักษณะต่างกันด้วยค่ะ ฟักทองต้นนี้เถาใหญ่ แต่กิ่งก้านเยอะค่ะ ก้านใบสมบูรณ์มาก เคยตัดไปทำแกงส้มค่ะ ส่วนยอด
ต้นฟักทองค่ะ
เก็บไปต้มกะทิ ทานกับน้ำพริกอร่อยมากค่ะ
นี่คือ
นี่คือดอกฟักทองตัวผู้ค่ะ ดอกเหี่ยวแล้วไม่ติดผลค่ะ นี่คือผลฟักทองที่เกิดจากดอกตัวเมีย ดอกเหี่ยวพอไปแตะก็หลุดแล้วค่ะ นี่ก็ดอกฟักทองตัวผู้ค่ะ ก้านจะเรียวเล็ก ออกดอกหลายดอกเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีต้นฟักทองที่งอกออกจากการทิ้งเมล็ดมาต้นหนึ่งค่ะ งอกบริเวณนี้เหมือนกันค่ะ ออกผลกำลังดีเลยค่ะ แต่โดนหอยทากกิน เลยเน่าเสียดายมากค่ะ
ที่ตัวข้างใน
เมื่อก่อนเคยซื้อยอดและผลฟักทองมาทำอาหาร แต่ครั้งนี้ แม้จะไม่ได้กินผล แต่ก็ได้กินยอด ก้านใบ และได้เห็นพัฒนาการการเจริญเติบโตของต้นฟักทอง ที่เป็นต้นของเราเอง ก็รู้สึกดีมากแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจนะคะ ท้ายคลิปนี้ได้นำภาพดอกฟักทองตัวผู้ของต้นอื่นมาให้ชมด้วยค่ะ ซึ่งจะเห็นความแตกต่างจากดอกฟักทองตัวเมียค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ